สวัสดีค่ะ โจทย์ข้อสองนะคะ เชือกเบาเส้นหนึ่งคล้องผ่านรอกเบาเกลี้ยง ปลายด้านขวาผูกกับมวลนะคะ สามสิบสี่ กิโลกรัม ปลายข้างซ้ายมีลิงมวล หกสิบสี่ กิโลกรัมจับอยู่ดังรูป ลิงเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะคะ ที่ความสูง หก เมตรนะคะ ลงมายังพื้น แสดงว่าลิงเนี่ยมีการเคลื่อนที่ลงมานะคะ โดยจับปลายเชือกไว้ตลอดเวลา จงหาอัตราเร็วของลิงตัวนี้ ขณะที่กระทบพื้น ในหน่วยเมตรต่อวินาที เราจะมองเหตุการณ์เป็นสอง อ่า สองรูปภาพด้วยกันนะคะ รูปภาพแรกก็คือลิงเนี่ยเกาะเชือกไว้นะคะ ตอนแรกลิงอยู่นิ่ง มวลของลิงก็คือ หกสิบสี่ กิโลกรัม ส่วนมวลอีกฝั่งก็คือ สามสิบสี่ กิโลกรัมนะคะ ลิงอยู่สูงจากพื้น หก เมตร ต่อไปนะคะ โจทย์ให้เราหาอัตราเร็วของลิงนะคะ ขณะกระทบพื้น โดยที่ใช้ค่า g ก็คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง วิธีการคิดนะคะ เราจะเขียน free body diagram ในส่วนของตัวลิงนะคะ ครูจะขอวาดแบบอย่างง่ายนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมละกัน ให้สี่เหลี่ยมแทนมวล เอ็ม หนึ่ง ของลิงนะคะ เราก็เขียนแรงที่กระทำกับลิงนะคะ ดันได้แก่แรงตึงเชือก T ใหญ่ ดึงลิงในทิศขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีแรง เอ็ม หนึ่ง จี ความเร่งของลิงนะคะ จะมีทิศลง ดังนั้นเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะคะ ก็จะเขียนเป็นสมการได้ว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แรงในที่นี้นะคะก็คือ เอ็ม หนึ่ง จี ลบแรงตึงเชือกเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง เอ ให้เป็นสมการที่หนึ่งจากนั้นนะคะเราจะเขียน Free Body Diagram ของมวลนะคะ ในส่วนของมวลก้อนสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ แรงที่กระทำก็จะมีแรงตึงเชือกนะคะในทิศขึ้น แล้วก็จะมีแรง เอ็ม สอง จี ของมวล เอ็ม สอง โดยที่มวลเนี่ยมีความเร่งในทิศขึ้นนะคะ เราก็จะเขียนเป็นสมการการเคลื่อนที่ของมวลนะคะว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ T ลบ เอ็ม สอง จี เท่ากับ เอ็ม สอง เอ ให้เป็นสมการที่สอง การแก้สมการนะคะ เราจะนำสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง จี ลบ T บวก T ลบ เอ็ม สอง จี เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับความเร่ง A แรงตึงเชือกนะคะ ก็จะลบกันไป ก็จะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง คูณกับค่า G มีค่าเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับค่าความเร่ง A เราสามารถหาความเร่ง A ได้จาก เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง คูณกับ G หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ก็จะได้ว่าความเร่ง A ก็จะเป็นการแทนค่านะคะ มวลที่หนึ่งก็คือมวลของลิง หกสิบสี่ กิโลกรัม มวลสอง มวลของวัตถุนั้นนะคะ สามสิบสี่ กิโลกรัม หารด้วยผลบวกของมวลนะคะ ก็คือ หกสิบสี่ บวก สามสิบสี่ คูณกับค่า G ก็คือ เก้าจุดแปด ความเร่ง A นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ ส่วน เก้าสิบแปด คูณอยู่กับ เก้าจุดแปด ก็สามารถตัดกันได้นะคะ ก็จะเป็น สามสิบ หาร สิบ นะคะ ก็จะกลายเป็น สาม เท่านั้นนะคะ ดังนั้นความเร่งก็คือ สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้ก็คือความเร่งของมวลนะคะ แล้วก็ความเร่งของลิงนะคะ สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตัวแปรที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือมีความเร็วต้นนะคะของลิงนะคะ เป็นศูนย์ เราต้องการหาความเร็วปลาย v นะคะ แล้วก็เรามีการกระจัดนะคะที่ลิงเคลื่อนที่จากจุดสูงสุดลงมาด้านล่างนะคะ ก็คือ หก เมตร แล้วเรามีความเร่ง A นะคะ ที่หามาได้นะคะ สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ดังนั้น ครูถามนักเรียนว่า ถ้าเรามี สี่ ตัวแปรนี้ไม่สนใจ ด้วยที่เราไม่สนใจเวลาเนาะ ไม่สนใจเรื่องของเวลานะคะ เราควรจะใช้สูตรไหนในการคำนวณนะคะ เพื่อที่จะหา v โอเค ถูกต้องค่ะ สูตรนั้นก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส จากนั้นแทนค่าไปเลยนะคะ v กำลังสองต้องการทราบ ความเร็วต้นเป็นศูนย์นะคะ บวก สอง เอ ก็คือความเร่ง มีขนาดเป็น สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง การกระจัดก็คือ หก เมตร v กำลังสองเท่ากับ สองคูณสามเป็นหกนะคะ หก หก สามสิบหก อะไรยกกำลังสองได้สามสิบหกนะคะ ดังนั้น อัตราเร็วของลิง ขณะกระทบพื้นนะคะ ก็คือหกเมตรต่อวินาทีนั่นเอง ดังนั้น สรุปคำตอบนะคะ อัตราเร็วของลิงขณะกระทบพื้น อัตราเร็วของ ลิงขณะ กระทบพื้น ก็จะมีค่าเท่ากับหกเมตรต่อวินาที เราก็จะตอบนะคะ เดี๋ยวไปตรวจสอบตัวเลือกกันนะคะ ว่าตรงกับตัวเลือกใดนะคะ สรุปคำตอบสำหรับข้อที่สองนะคะ อัตราเร็วของลิงขณะกระทบพื้นนะคะ มีค่าเท่ากับหกเมตรต่อวินาทีตรงกับข้อ เอ นั่นเอง ข้อนี้รับไป สองจุดห้า คะแนน